ชาวลัคนาราศีมีน ดาวพระอาทิตย์โคจรออกจากเรือนการเงิน ไปอยู่ในมุมสหัชชะต่อดวงชะตา ในดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยนะครับเป็นช่วงห่วง ที่ดวงชะตาเนี่ยนะครับจะโฟกัสในเรื่องของเงินเงินทองทองมากขึ้น นะครับคุณจะคิดเรื่องเงินคุณจะพยายามสร้างทรัพย์คุณจะจัดการเรื่องเงินเงินทองทอง บางท่านจะมีแนวทางในการใช้เงินไป ไปกับการลงทุน จะโฟกัสไปที่การลงทุนโฟกัสไปที่การนำเงินไปต่อเงินหรือมีโอกาสที่จะ คิดแปลกๆอะนะคิดแปลกๆนะครับมีความคิดแปลกๆมีแนวความคิดไม่ซ้ำใครนะครับเกิดงานเกิดงานบางอย่างที่ไม่ออกแรงมากก็ได้นะครับดาวการงานเป็นราชาโชคอยู่ ไปแปดเดือนหลังนี้เป็นช่วงห่วงดวงชะตาที่ทำอะไรต่างๆทางการงานยังพึ่งพิงเป็นที่มาแห่งรายได้ได้ทำอะไรต่างๆทางการงานยังพอมีคนช่วยเหลือสนับสนุนอุปถัมภ์ นะครับขอเพียงคุณขอความร่วมมือช่วยเหลือในกิจกรรมใดๆในชีวิตของคุณ จะมีการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นช่วงที่เนื้อหอมมีเสน่ห์นิยม เป็นช่วงห่วงดวงชะตาที่ดาวราชาโชคอยู่ในเรือนการเงิน นะครับท่านใดขาดเงินอยู่นะครับก็จะได้เงินนะมันจะมีช่องทางและโอกาสในการสร้างทรัพย์ก่อทรัพย์นะครับเห็นช่องทางใหม่ๆเห็นโอกาสใหม่ๆในการสร้างเงินเกิดขึ้นกับชะตา ดาวพฤหัสบดีนั้นนะครับโคจรร่วมกับดาวพระราหู ร่วมกับดาวพุธจะเกิดหัวคิดในการค้าขายการลงทุน นะครับบางท่านจะมีโอกาสที่จะผุดธุรกิจออนไลน์หรือท่านใดที่ทำธุรกิจออนไลน์ธุรกิจลับๆธุรกิจไม่มีหน้าร้านจะเกิดคุณเกิดโชคเกิดชัยกับดวงชะตา นะครับเป็นเป็นช่วงห่วงดวงชะตาที่ จะมีการปันส่วนแบ่งเวลาชีวิต เพื่อไปจัดการจัดงานจัดระบบงานต่างๆในชีวิตประจำวันนะครับมากขึ้นได้ดีนะคุณจะแบ่งงานแบ่งเวลาแบ่งการแบ่งขั้นตอนหรือจัดการดำเนินงานต่างๆของคุณได้ดีนะครับ อาจจะแปลว่าคุณจะมีงาน มากกว่าหนึ่งงาน คุณจะมีงานสองหน้าขึ้นไป นะครับก็จะเกิดขึ้นได้ ดวงชะตาจะแปลว่าคุณจะมีการจัดการบางอย่างเกี่ยวกับหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ยวดยานพาหนะหรือสิ่งปลูกสร้างร้านสำนักงาน บ้านที่ดินคอนโดทาวน์เฮาส์ก็เป็นไปได้ บางคนจะเสียเงินไปกับบ้านรถหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์หรือยวดยานพาหนะ นะครับในช่วงห่วงนี้เนี่ยนะครับบางคนเนี่ยนะครับมันจะแปลว่าจะเจอรักจากการทำงาน หรือจะเจอรักในที่ทำงานหรือจะมีโอกาส เกิดคู่หุ้นส่วนหรือเกิด การทำงานร่วมกับต่างเพศหรือท่านใดที่ทำงานร่วมกับคู่จะโฟกัสไปถึงเรื่องเงินเงินทองทองต่างๆมากขึ้นคุณกับคู่จะได้พูดคุยเรื่องงานหรือเรื่องเงินเงินทองทองร่วมกัน หรือจะได้รับคำปรึกษาซึ่งกันและกันนะครับก็ได้ จะแปลอย่างหนึ่งว่าในดวงชะตาเนี่ย เป็นช่วงห้วงดวงชะตาที่ ดาวพฤหัสบดีเป็นราชาโชคจะตีโกนเข้าไปสู่ราศีธนูไปหนึ่งปีเนี่ยอันเนี้ยช่วงเนี้ยบางท่านเกิดงานใหม่โครงการใหม่โปรเจกต์ใหม่ได้โอกาสต่างๆใหม่ๆทางการงาน ท่านใดที่มีหนี้สินเนี่ยจะมีโอกาสคลี่คลายได้นะ เพราะดาวพฤหัสเคลื่อนในเรือนการเงินนะครับแต่ราหูยังล้วงอยู่นะในช่วงนี้จนถึงตุลาเนี่ยรายจ่ายอาจจะเยอะ มีรายจ่ายแปลกใหม่มีรายจ่ายมากขึ้นมีได้มากับต้องจับจ่ายออกไปหรือท่านใดเป็นนักลงทุนหมุนเงินอยู่จะดีนะในช่วงนี้เหมาะเอาเงินไปหมุน นะครับบางท่านอาจจะมีการลงทุนบางท่านเสียเงินไปกับบุตรหลานบริวารเด็กลูกน้องคนอ่อนกว่าได้ซื้อของบางอย่างที่พึงพอใจ นะได้ลงทุนกับสิ่งที่พึงพอใจนะครับก็เกิดขึ้นได้แต่ต้องบอกว่าดาวการเงินโคจรได้ตำแหน่งนิดตรงนี้ไปสี่สิบห้าวันตั้งแต่วันที่สิบพฤษภาคมมาแล้ว นั้นช่วงครึ่งเดือนหลังดาวการเงินก็ยังจตุโกณกับดาวราหูเป็นคู่ศัตรู ช่วงนี้ต้องระวังถูกโกงเงินระวังคดีความทางการเงินระวังมีเรื่องเสียทรัพย์มีเรื่องเสียเงินขาดเงินเนี่ย ช่วงนี้เนี่ยเอาเอาง่ายคือเอาง่ายคือว่าในช่วงนี้บางท่านเนี่ยอาจจะมีการจัดการทางการเงินที่พลาดได้นะครับนะต้องรอบคอบในเรื่องของเงินทองทองแต่ว่าท่านใดที่บางคนจะเสียเงินก้อนนะท่านใดที่มีแผนเสียเงินก้อนที่เป็นประโยชน์ก็แก้เคล็ดดวงชะตา ต้องระวังผู้ใหญ่เจ็บป่วยอาจจะมีข่าวข่าวการเจ็บป่วยของผู้ใหญ่ นะครับหรือว่ามีโอกาสที่จะ มีเหตุการณ์ให้บุตรบริวารเจ็บป่วย ลูกหลานสัตว์เลี้ยงเด็กหรือบางท่านจะมีเรื่องจุกจิกเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารลูกน้องหรือแม้กระทั่งลูกค้า นะครับดาวพุธกับดาวพระราหูโคจรร่วมกันในเรือนการเงินอาจจะแปลว่ามีคนมายืมเงินคุณ อย่าให้ยืมนะมันจะไม่ได้คืนมันจะได้คืนช้า คุณจะมีระวังมีปากเสียงกับญาติพี่น้องหรือผู้ใหญ่ผู้หญิงหรือ คุณจะมีเหตุการณ์ให้ใครบางคนมาพูดไม่ดีใส่คุณแล้วมันจำอ่ะ นะครับแล้วมันไม่ชอบอ่ะนะ นะครับไม่จะมีคนมาใช้คำพูดไม่ดีหรือคุณอาจจะได้ใช้คำพูดไม่ดีใส่คนอื่นด้วยหรือว่า มันจะมีปากเสียงกับญาติพี่น้องญาติเราญาติแฟน หรือมีคนแบบเป็นญาติแล้วมาพูดไม่ดีอะไรเงี้ยนะครับระวังมีปากเสียงกับคนใกล้บ้านเรือนเคียงด้วยก็ได้ ดาวอลีก็อยู่ในจุดสหัชชะนะครับเพื่อนบางคนต้องห่างห่างหายห่างเหินหรือจะมีเพื่อนบางคนที่ไม่อยากติดต่อมันมาติดต่อเข้ามา บางท่านได้เพื่อนใหม่ด้วยนะ นะครับได้เพื่อนใหม่ ในช่วงนี้มิตรอาจจะมาเป็นศัตรู นะครับหรืออาจจะมีมิตรมีเพื่อนมีญาติมีเพื่อนบ้านบางคนมาขอความช่วยเหลือบางอย่างจากคุณ มีเรื่องอึดอัดคับใจจากคนใกล้ตัวเกิดขึ้นได้ด้วยญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงาน นะครับชาวลัคนาราศีมีนอาจจะได้เครื่องประดับเครื่องราง นะครับวัตถุมงคลบางท่านได้เข้าใกล้ศาสนา นะครับก็เกิดขึ้นได้ ช่วงนี้ระวังเอกสารบางอย่างเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถนะ จะมีปัญหา มันแปลว่าบางท่านจะได้เช็ครถบางท่านจะได้ซ่อมรถบางท่านจะได้ปรับปรุงบ้านอาณาบริเวณจัดการที่อยู่อาศัยอสังหาริมทรัพย์ หลักทรัพย์ยวดยานพาหนะ บางท่านได้ย้ายที่อยู่นะนะครับ ไร้ที่นอนหรือได้ไปนอนต่างจังหวัดหรือจะแปลอย่างก็ได้ระวังแฟนคุณเจ็บป่วยนะ หรือมีปากเสียงกับแฟนคุณแฟนคุณจะมีเรื่องลับลมคมในบางอย่างกับคุณหรือแฟนคุณจะเจ็บป่วยอ่ะ หรือไม่เช่นนั้นเนี่ยมันจะแปลว่าคุณจะมีรักลับๆมีรักที่ต้องปกปิดซ่อนเร้นรักที่เปิดเผยไม่ได้หรือคุณจะมีความลับลมคมในบางอย่าง ไม่ได้บอกแฟนคุณนะครับมันจะแปลอีกอย่างหนึ่งว่าจะมีเรื่องลบลับลมคมในเกี่ยวกับกิจกรรมบางอย่างเกี่ยวกับงานหรือคุณจะมีเรื่อง ลับๆที่ไม่ถูกต้องมากนักไม่ได้บอกใครให้ล่วงรู้นะครับเกิดความลับบางอย่างในใจโดยไม่ได้บอกใครให้ล่วงรู้ก็เป็นไปได้ แต่ต้องบอกว่าการเงินนะราหูจตุโกณอังคาร นะครับรายจ่ายแปลกๆจะเข้ามาหรือรายจ่ายจะมากขึ้น นะครับราหูจะล่วงเงินล่วงทองนะครับถ้ามีแผนเสียเงินต่างๆนะครับที่เป็นประโยชน์ก็จะแก้เคล็ดดวงชะตา นะครับมันจะแปลอีกหนึ่งว่า ในช่วงนี้เนี่ย ดาวศุกร์ ดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะก็จะโคจรเข้าเรือน ที่สี่ จริงๆดาวศุกร์อยู่ในเรือนที่สี่มาตั้งแต่วันที่สี่ ไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคม เป็นเกณฑ์ดีของดาวพระศุกร์นะครับเป็นเกณฑ์ดีของดาวพระศุกร์ นะครับนะทำให้คุณจะเนื้อหอมมีเสน่ห์นิยม ดำเนินการสิ่งใดมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือบางท่านอาจจะ คือดาวมรณะไปอยู่ในเรือนพันธุท่านใดรอการจัดการมรดก นะครับก็จัดการในช่วงนี้จะดี นะบางท่านที่รอจะซ่อมบ้านซ่อมรถเอารถไปเช็คปรับปรุงที่อยู่อาศัยย้ายที่หลับที่นอนชั่วคราวมันก็แก้เคล็ดไม่ฉะนั้นจะมีข่าวคราวการเจ็บป่วยของญาติพี่น้องคนในครอบครัวแปลว่าจะมีญาติทางไกลติดต่อเข้ามาทางมือถือได้พูดคุย นะครับก็เป็นไปได้นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนท่านใดอยากจะมีเครื่องรางประจำตัวประจำกายเสริมดวงชะตานะเป็นเครื่องรางเฉพาะบุคคลท่านใดยังไม่มีนะนะครับอันนี้เป็นเครื่องรางเฉพาะตนเป็นยันนวคุณมหายันโบราณนะเป็นยันที่ ใช้อุ้มดวงทุกด้าน นะครับแบบโบราณเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะผมจะเอาประสบการณ์ให้ดูนะนะครับจริงๆมีเยอะอันนี้ผมเอาตัวอย่างมาให้ดูเฉยๆนะครับ นะไปดูกับแอดมินนะนะครับมีเยอะอยู่กับแอดมินแต่ว่ามีเฉพาะท่านที่ให้เปิดเผยได้ นะครับแต่ผู้หญิงท่านนี้เขาอยากให้เป็นวิทยาทานนะเขาบอกบูชายันนวคุณเนี่ยได้รับเงินมาสี่ล้านถูกหวยสามงวด ขอบพระคุณอาจารย์ชัยเสริฐที่ชี้ทางสว่างให้ปาฏิหาริย์มากๆยืนยันว่ายันนวคุณให้คุณจริงๆเขาส่งมานี่เป็นความเชื่อของเขานะอันนี้คือเขาได้เงินมาสามล้านสี่ล้านนี่เขาโชว์ในบัญชีมาสามล้าน กว่าๆเพราะว่าเขาใช้หนี้ไปประมาณล้านหนึ่ง นะครับเขาบอกเขาทนลำบากมาหลายปีแต่พอบูชาเนี่ยเขาเกิดเรื่องดีๆนะ แต่อันนี้มันเป็นความเชื่อนะต้องบอกแบบนี้นะ มันเป็นเครื่องรางที่สร้างจากสองศาสตร์บางคนเนี่ย ตอนนี้งานรับเหมาก่อสร้างเข้าเยอะมากคิวยาวถึงปีหกเจ็ดขอบพระคุณอาจารย์อย่างเงี้ยนะครับก็มีบางคนบางท่านก็ถูกหวยห้าสิบแปดใบอย่างเงี้ยถูกรางวัลที่ห้าสิบใบอย่างเงี้ยมันก็แล้วแต่แต่ว่าคอนเซปต์คือเสริมทุกด้านเป็นยันที่สร้างจากพุทธศาสตร์และโหราศาสตร์ก็คือเป็นยันที่เอาดวงชะตาเราเนี่ย มาเขียนล้อมรอบด้วยอักขระยันต์ชั้นสูงในศาสนาหาตำแหน่งดวงดาวในท้องฟ้านะ นะครับก็ได้เครื่องรางหนึ่งที่รับเอาตำแหน่งดวงดาวหรือพลังงานจากมุมดวงดาวทำให้วัตถุที่เราสร้างเนี่ยมีพลังงานในตัว นะครับเป็นการสร้างเครื่องรางเฉพาะดวงชะตาซึ่งก็เหมือนกับการสร้างพระเครื่องพระเกจิโบราณเนี่ยเขาก็จะหาตำแหน่งดวงดาวแต่ว่ามันไม่ใช่สร้างจากดวงชะตาเรา นะครับฉะนั้นเป็นยันที่ประกอบด้วยพุทธศาสตร์และโหราศาสตร์มีความเป็นมงคลยิ่งนะครับนะนี่เป็นยันเชิงประสบการณ์ผมด้วยนะครับแล้วก็แบ่งปันให้หลายท่านเกิดเรื่องดีๆท่านใดอยากได้ลิงก์ไลน์แอดด้านล่างนะยันนวคุณมหายันโบราณ นะครับต่อมาเนี่ยนะครับจะมีอีก เป็น อีกศาสตร์หนึ่งนะครับเป็นองค์ความรู้และประสบการณ์นะเป็นคอร์สออนไลน์ท่านใดที่อยากจะเปลี่ยนแปลงดวงชะตาอยากอยากแบบให้มันดีขึ้นนะนะดีกว่ายอมรับสภาพเดิมๆบางคนเนี่ยพื้นดวงไม่ดีชะตาเกิดมาก็ไม่มีโอกาสไม่มีวาสนา ปัญญาบางทีมันก็ถูกดับถูกอับอับแสงนะครับนะมีอยู่ศาสตร์หนึ่งนะครับเป็นคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่าความลับจับหลายล้าน นะครับเป็นข้อมูลนะครับนะที่ผมรวมมาหลายศาสตร์แล้วก็มากลั่นกรองเป็นองค์ความรู้และประสบการณ์ของผม ผมใช้เวลาเปลี่ยนแปลงชีวิตอันสั้นมากนะครับนะจากติดลบจนมีหลายล้าน นะครับไม่กี่ปี นะครับนะคอร์สออนไลน์นี้นะครับเป็นคอร์สที่เรียนด้วยตนเองที่บ้านนะครับนะท่านใดสนใจนะมีค่าเรียนนะลิงก์ไลน์แอดด้านล่างหรือลิงก์หน้าช่อง TikTok นะครับก็ทักแอดมินไปเดี๋ยวเขาจะส่งรายละเอียดเข้าเรียนได้ทันทีเลยนะนะครับลงทะเบียนแล้วสวัสดีครับ